ผึ้งใจดีครับรังนี่ นะครับ วันนี้จะมาตีผึ้ง อยู่ในสวนครับ หลังยังใหญ่เลยครับ
ต่ำๆเลย งานหมู
งานหมูกินหมูอีกแล้ว
กินหมูอีกแล้ว
นี่ครับเจ้าของไร่ครับผม เดี๋ยวไปดู
เออ ครับสวัสดีครับ
รังผึ้งกันครับ ผึ้งจับประมาณ14 วันครับ ที่เจ้าของเขาบอกครับ อยู่ในป่าไผ่ เดี๋ยวทำครบตีกันเลยครับผมทำครบเรียบร้อยครับ รังผึ้งครับน่าจะสวยเลยเป็นยานอย่างนี้ ผึ้งใจดีครับรังนี่ โอ้เสียงมันสู้ สงสัยมันจะสู้ผมแล้วตอนนี้ โอ้โหหัวน้ำ
หัวน้ำปิดตาครับผม
โอ้อยู่20 วันเลยเว้ยนี่ หลัง น้ำสวยเลย น้ำปิดตาทุกที่เลย สอนไม่ค่อยมี
พันไก่จะเริ่มจับหัวน้ำแล้วครับ
ไม่มีครับผม
ตอนแรกครับหาเกสรครับผม น้ำสุดยอดเลยครับปิดตาสวยงามมากเลยครับ
ไป นี่ไปไกลๆเลยนี่ โอ้ แจ่มครับ ของนะ ขอครับรังขอ รังโลโสครับ
ครับต่อไปเป็นการตัดรังนะครับผม จะไว้ในกลางหน่อยนึงเนาะ เอาตรงที่แก่ๆไว้ครับผม
อยู่ต่อครับ
เพื่ออยู่โต๊ะ
รังสวยเลยครับ เอาครับลงครับผม
แบ่งกันเนาะ
รังก็แบ่งกันครับผม
แบ่งกันไปกิน3ส่วนครับ
พอได้กินอยู่นะเนาะ
พอได้กินพอได้กิน
พอได้แบ่งกันครับผม
อะไรแกก็ได้กิน
ครับ
ขอบคุณครับ
อืม
วันนี้ก่อนครับผม
หัวหน้าก็จะแบ่งครับผม
แบ่งจากของสวนนิดนึง
จ้ะ แบ่งคุณน้ำกันได้ครับเนาะ ยายก็จะเอาไปทำยากับผมยายเจ้าของสวน
เราไม่ทำยาครับผม
สามพานเริ่มแบ่งแล้วครับ
<laughs>
สามพานตีผึ้งครับ ไม่ใช่สามพานนครปฐม
หลำมือ เนี่ยแม่เกเอาออกนะเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยใส่เลย
ไม่ครับเดี๋ยวจะไปตรวจยาย แป๊บนึง
อ๋อมันจะลง
โอเค
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ครับมีเมียอยู่แล้วเด้น เมียหนึ่ง
หัวน้ำครับแน่นๆ
<laughs> โอเค
ทุกอย่างครับทั้งรังทั้งหัวน้ำครับผม
หัวน้ำครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
แน่นๆครับ
<laughs>
พริกตายอย่างสวย
ขอบคุณเจ้าของที่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ที่
ทุกพานทุกพานนะครับสามพาน
ครับเดี๋ยว
มีอะไรก็บอกครับผม
ครับผม
เจอกันใหม่
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ถึงกันมาเรื่อยๆทุกปี
รอบหน้าครับเจอกันใหม่ครับ
นะ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อแถวเลาะบ้านนั่นแหละ
ครับวันนี้อยู่รอบบ้าน
ไม่ไปไหนไกลดอก
จ้ะ
ที่รอบบ้านเนี่ย
วิ่งเลาะเล่นแถวเลาะบ้าน
<laughs> หากินเลาะบ้านครับ